สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ มี รถ ตู้นะคะ ได้เอาของมาส่งให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ เป็นพัสดุกล่องใหญ่มากแล้วก็หนักมากนะคะ มาจาก เอฟ ซี ท่านใดท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้อง เปิดดูก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันรื้อช่วยกันแกะนะคะ โอ้ยทำไมแกะยาก โอ้ ใช้ เทปอย่างดีเลยนะคะ แน่นหนามาก อันนี้ ก่อนที่จะรับมาบ้านไร่วังพยอมได้ฉีด แอลกอฮอล์แล้วนะคะ โอ้โห เขาแปะยังไงทำไมแน่นหนาจัง เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าในกล่องนี้มีอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าคืออะไรบ้างนะคะ โห อันนี้ถุงใหญ่จัง เดี๋ยว อันนี้มีกับข้าวมาด้วยนะคะ โหย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านนี้ ทำกับข้าวส่งมาทางรถตู้นะคะ มาให้บ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ ใจดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นปลานะคะ เป็นปลาเค็ม ปลาเค็มหรือปลาย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เป็นปลาช่อนนะคะ ส่วนอันนี้ ยกไม่ออกแน่นจัง <coughs> หนักจังเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมะนาวนะคะ นี่ค่ะ แถบทางนี้เป็นมะนาวนะคะ เต็มเลยค่ะ เป็น เอฟ ซี จาก หัวรอนะคะ เดี๋ยวดูสิ อันนี้อะไร มองกลิ่นคล้ายๆกระชายนะคะ ว้าว เป็นกระชายที่เขาปลูกเองแล้วขุด ขุดแล้วล้างมาให้ มีเง่ามาให้ด้วยนะคะ สงสัยคงจะเห็นว่าไร่วังพยอมทำน้ำกระชายแน่ๆเลย เลยส่งกระชายมาให้บ้านไร่วังพยอมพร้อมมะนาวนะคะ เดี๋ยวรอรื้ออีกทีนะคะ ได้เกือบเต็มกระเป๋งเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือมะนาวที่ เอฟ ซี ท่านนี้ได้ส่งมาให้นะคะ จากหัวรอนะคะ แต่ไม่มีชื่อมานะคะ ฝากขึ้นรถตู้มานะคะ ส่วนอันนี้ โอ้ใส่ถุงมา มีต้นอะไรต้นต้นอะไรเนี่ย อันนี้ใช่ต้นคูณไหมคะ ต้นคูณต้นทูนที่บ้านไร่วังพยอมเคยได้ ลงคลิปไปนะคะ ที่ว่าเพื่อนบ้านไร่วังพยอมให้มานะคะ น่าจะใช่นะคะ เดี๋ยวปลูกกันเป็นไร่ๆเลยซะละมั้งคะ อันนี้ก็ยังเป็น เป็นต้นฟ้าทลายโจรนะคะ โอ้ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ท่านนี้ มีการส่ง ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นี่ก็เป็นต้นฟ้าทลายโจรนะคะ ถอนแล้วห่อกระดาษมาให้ด้วยนะคะ ต้นเป็นต้นๆเลยนะคะ มีน้ำขังด้วย อย่างนี้ต้องเอาลงถุง ดำได้เลยนะคะ พอห่อมาขุดมาแล้วห่อกระดาษเสร็จเรียบร้อยมาแล้วนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีท่านนี้ด้วยนะคะ ก็ยังได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แต่ใบไม่สวยเลย ถ้าใครต้องการก็ ต้องเอาไปบำรุงเอาเองนะคะ มีต้นพันธุ์ให้ปลูก แต่ต้องไปปลูกบำรุงเอาเองนะคะ ก็ มีพันไม้มาสอง ชนิดนะคะ คือต้นฟ้าทลายโจร ถึงใบจะไม่สวยแต่ก็น้ำใจดีน้ำใจสวยงามนะคะ แล้วก็ต้นคูณหรือต้นทูน ที่เขาเอามาไว้แกง อันนี้บ้านไร่วังพยอมยังไม่เคยนะคะ ยังไม่เคยกินนะคะ ก็เพียงแต่ได้ เอามาปลูก แล้วก็ได้ยินเขากินเขาบอกกันนะคะ ว่ากินอร่อยเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพและครอบครัวให้ดีๆนะคะ ให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ